ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีทุกท่านผู้มีใจรักและหวงแหนถิ่นกำเนิดมิให้ถูกทำลายจงลุกขึ้นรวมพลังต่อต้าน
เรามีสิทธิ์ที่จะดำรงไว้ ซึ่งคุณธรรมอย่าให้ใครมาย่ำยี
ท้องทุ่งแห่งตำบลบางเดชะ ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำและพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี ผังเมืองรวมจังหวัดได้กำหนดให้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์และพื้นที่เกษตรกรรม แต่ทว่าเมื่อไม่นานมานี้ บริษัทเมโทรอินดัสเทรียลพาร์คจำกัด ได้ทำการกว้านซื้อที่ดินกว่า 5,000 ไร่ เพื่อเตรียมพัฒนาเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมแห่งใหม่ของจังหวัดปราจีนบุรี
ในราวปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ได้มีความพยายามในการจัดทำผังเมืองรวมจังหวัดปราจีนบุรีขึ้น เพื่อควบคุมและกำกับทิศทางในการพัฒนาของจังหวัดปราจีนบุรี ให้มีการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ วิถีชีวิต เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของชาวปราจีนบุรี โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สีเขียว หรือว่าพื้นที่ประเภทชนบทและเกษตรกรรม รวมถึงพื้นที่สีขาวทะแยงสีเขียว หรือว่าพื้นที่อนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม ซึ่งนั่นรวมถึงพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ในตำบลบางเดชะ ซึ่งบริษัทเมโทรอินดัสเทรียลพาร์คจำกัด ได้เตรียมพัฒนาเป็นเขตประกอบการอุตสาหกรรมในเร็วๆนี้
คือทางบริษัทเนี่ยได้รับหนังสือเชิญชวนจากบสท ในการประมูลในการเข้ามา ประมูลที่แปลงนี้ที่แปลงนี้เนี่ยเดิมก็มีบริษัทที่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อและมีการรวบรวมไปแล้วครับเพื่อจะทำเป็นโรงงานปุ๋ยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เราก็คงคิดว่ามันเป็นไปได้ เราเองเนี่ยมีความตั้งใจ นะครับที่จะเข้ามาพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการเกษตรมีคุณประโยชน์ต่อท้องถิ่นที่แท้จริงอุตสาหกรรมการเกษตรตัวนี้คืออุตสาหกรรมงานไม้ ที่เรามีความชำนาญมาเป็นเวลามากกว่า 60 ปี คงเรียนว่าระบบของ งานไม้ประเภทของ particle board เนี่ยเป็น dry process เราไม่มีน้ำเสีย เรายืนยัน 100% คือเราคาดหมายไว้ว่าเราเนี่ยจะมีโรงงานทางด้านต้นแบบ particle board MDF เนี่ยประมาณ ต้นทางเนี่ยประมาณสัก4โรงงานนะครับที่มีกำลังผลิตอาจจะอยู่ในประมาณสัก 2,000 คิวต่อวัน MDF น่าจะประมาณสัก 1,500 คิวต่อวัน อันนี้ก็คงจะต้องดูโครงการก่อนนะครับ จากภาวะอุทกภัยเที่ยวนี้โรงงานที่อยู่ทางด้านอุตสาหกรรมที่อยู่ทางด้านรอบปริมณฑลเนี่ยก็คิดว่าจะไปทางไหน เพราะนั้นเราก็อาจจะเชิญชวนเขา มาที่นี่เนี่ยอาจจะมีโรงงานอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเข้ามามากกว่า30 โรงงานหรือมากกว่า
ที่ชุมชนกังวลว่าตัวนิคมเนี่ยอยู่ในพื้นที่รับน้ำหรือ floodway ของจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยฮะ
ครับผมครับผม
ตัวนี้ เป็นข้อเท็จจริงอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ผมว่าไม่ใช่
แม้ว่าคุณกมล พูลสวัสดิ์จะยืนยันหนักแน่นว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในเขตประกอบการอุตสาหกรรมเมโทรอินดัสเทรียลพาร์คจะมีเพียงแค่อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับไม้เท่านั้นและเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่มีมลพิษแต่ทว่าในเอกสารประชาสัมพันธ์ของทางโครงการกลับกล่าวถึงประเภทอุตสาหกรรมเป้าหมายไว้ถึง 5 ประเภทด้วยกันได้แก่อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมผลิตและประกอบยานยนต์อุตสาหกรรมผลิตอัญมณีอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ความชำนาญเฉพาะด้านเช่นนาฬิกาปากกาเลนส์แว่นตาและอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรทั้งที่เป็นอาหารและไม่ใช่อาหารซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าอุตสาหกรรมหลายประเภทต่างก็ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงหลักในกระบวนการผลิตแทบทั้งนั้นนอกจากนี้สิ่งที่คุณกมลชี้แจงยังมีข้อเท็จจริงบางประการที่ขัดแย้งกับประสบการณ์ของคนในพื้นที่อย่างสิ้นเชิง
4 เมตร ปีนี้นะ ถ้าปีต่อไป สูงมากกว่านี้อีกถามว่าที่ที่เป็นที่น้ำไหลที่เป็นที่ซับน้ำที่แก้มลิงเดิมถูกถมไปแล้วประมาณ 5,000 ไร่ถามว่า แล้วคนปราจีนบุรี จะถูกน้ำท่วมอีกเท่าไหร่แต่ที่สำคัญคือที่ผมพูดว่ามันค่อมแม่น้ำในที่เหล่านั้นค่อมแม่น้ำปราจีนบุรีก็คือเขาต้องการเอาน้ำในปราจีนบุรีเข้ามาบริโภคเอามาใช้ในโรงงานด้วยนะแล้วเขาก็พูดว่า ในกรณีโรงงานเนี่ยถ้าหลังจากบำบัด สมบูรณ์เรียบร้อยก็จะปล่อยน้ำคืนลงไปใน แม่น้ำปราจีนบุรี มันมีคำถามที่คนปราจีนบุรีถามฝากถามมาก็คือว่าอ้าว ถ้าคุณทำน้ำให้สะอาดให้บริสุทธิ์แล้ว ทำไมคุณไม่ใช้เองอ่ะ คุณปล่อยลงแม่น้ำ ทำไมอีกคนปราจีนบุรีกังวลนะน้ำท่วมแน่นอนในหน้าน้ำนะครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยน้ำทะเลเข้าครับน้ำกร่อยเข้าน้ำเค็มเข้าขึ้นมาถึงนี่นะครับนะบางปีน้ำปราจีนบุรีนี้เค็มใช้ไม่ได้ นะคนปราจีนบุรีต้องได้รับผลกระทบสองเรื่องคือหนึ่ง น้ำหลาก ท่วมแน่นอนสองน้ำแล้งน้ำน้อย ก็ไม่พอใช้นี่ไงนะแม้ว่าเราจะบอกว่าเราอยู่ในใกล้แควขโมงได้ใกล้นะบางพระโปรงที่จะต้องขับน้ำจากทางอุบลลงมาอีกคำถามว่าจากน้ำจะปล่อยลงมาดันทางนี้เราต้องรับสภาพอยู่อีกนานขนาดไหนนะสองในเรื่องของอากาศถูกไหมครับโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของไม้เขาว่าอย่างนั้นเกี่ยวกับไม้นะมันต้องมีสีมีฝุ่นมีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะถามว่าระบบบำบัดของคุณอยู่ตรงไหนแน่ถ้าระบบบำบัดของคุณคุณควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้ากฎหมายสิ่งแวดล้อมเป็นผลเขาต้องพิสูจน์หมดเลยครับ นะในเชิง
นอกจากปัญหาเรื่องน้ำและอากาศที่อาจารย์วิโรจน์ได้สะท้อนให้เราฟังแล้ว ยังมีข้อกังวลใจอีกหลายประการที่ทำให้เครือข่ายปกป้องเขตอนุรักษ์พิทักษ์ปราจีนบุรีไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างเขตประกอบการอุตสาหกรรมเมโทรอินดัสเทรียลพาร์คโดยเฉพาะประเด็นทางด้านการพัฒนาที่ขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของผังเมืองรวมจังหวัด ที่แม้จะยังไม่มีผลบังคับใช้ในทางกฎหมาย เพราะไปติดอยู่ที่ขั้นตอนการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แต่ผังเมืองรวมดังกล่าวก็ไม่ได้มีการปรับแก้ในสาระสำคัญของตำแหน่งแห่งที่ระหว่างภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรมสักกี่มากน้อย ซึ่งภาคประชาชนในนามเครือข่ายปกป้องเขตอนุรักษ์พิทักษ์ปราจีนบุรีได้เคยยื่นข้อกังวลเหล่านั้นไปยังบริษัทเจ้าของโครงการแล้ว แต่ดูเหมือนว่าทางบริษัทจะยังคงปักธงเดินหน้าพัฒนาเขตประกอบการอุตสาหกรรมต่อไป โดยได้มีการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2554 และเปิดให้มีเวทีรับฟังความคิดเห็นอีกครั้ง เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ ซึ่งเวทีดังกล่าวต้องล้มเลิกไปกลางคัน เนื่องจากภาคประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการ ได้รวมตัวกันมายื่นหนังสือ และแสดงจุดยืนเพื่อคัดค้านโครงการดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
คือตัวพี่เนี่ยค่ะเป็นตัวแทนของโรงพยาบาล คือเนื่องจากว่าเขตอุตสาหกรรมเนี้ยเขาจะตั้งห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งใกล้มากแล้วก็พี่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยค่ะให้มาดูข้อมูล ซึ่งเราดูข้อมูลแล้วก็เราก็มีประเด็นหลายประเด็นที่เราเตรียมมาแล้วเราก็สงสัย แต่ในช่วงที่มาเมื่อเช้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยบอกว่าเราต้องลงชื่อ ซึ่งพี่ก็ศึกษารัฐธรรมนูญมานะว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์โดยที่ไม่ต้องลงชื่อทำไมต้องให้เราลงชื่อ มีประชาชนบางคนที่ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลเขาเหมือนมาฟังเฉยๆแต่ว่าประชาชนก็มีความเข้าใจว่าต้องลงชื่อถึงจะเข้ามาได้บางคนก็เข้ามาโดยที่ไม่ได้เห็นด้วยหรอกว่าจะต้องสร้าง แต่ก็มีกลุ่มหนึ่งที่ก็เห็นด้วยเหมือนกันว่าควรจะสร้าง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่รอมาฟังว่าเอ๊ะข้อมูลเป็นยังไงอะค่ะคือตอนนี้เท่าที่พี่ดูในรายงานที่เขานำเสนอเนี่ยนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นฉบับจริงตามปกติในรายงาน EIA เนี่ยต้องเขียนถึงมาตรการการป้องกันและแก้ไขถูกไหมคะแต่ในรายงานเนี่ยไม่มีมาตรการการแก้ไขมีแต่ป้องกัน แล้วถ้าในกรณีเกิดถ้ามันเกิด ปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรนะคะอันที่หนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า EIA เนี่ยก็คือต้องศึกษาสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะคะรวมทั้ง คุณภาพชีวิตหรือว่าในเรื่องของโบราณสถานอย่างเช่นตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเขาไม่มีการพูดถึง ซึ่งในข้อกฎหมายเองไม่ได้กำหนดเลยนะว่าคุณต้องศึกษาห่างจากสถานที่ตั้งโรงงานเนี่ย5 กิโล เพราะคุณต้องยอมรับว่าเมื่อใดที่เกิดอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเนี่ยลมไปมันไปตามทิศทางลมมาอากาศ และที่สำคัญตรงนี้เป็นพื้นที่ที่รอประกาศให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ แล้วชาวบ้านคนปราจีนทุกคนรู้ดีว่ามันคือทางน้ำผ่าน ถ้ามีเป็น floodway ถ้าเกิดสมมติมีโรงงานอะไรมาตั้งปุ๊บเนี่ยการเดินทางของน้ำจะเปลี่ยน ซึ่งที่ผ่านมาหลายปีปราจีนไม่เคยน้ำท่วม ถ้าเกิดเขามีการศึกษาที่ดี พี่คิดว่า มันก็สามารถที่จะมาคุยกันได้ แต่ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลตรงนี้ของบริษัทก็ไม่ได้พูดถึง
แม้ว่าเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ 2 ในกระบวนการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการเขตประกอบการอุตสาหกรรมเมโทรอินดัสเทรียลพาร์คจะมีอันต้องล้มเลิกไปกลางคัน และดูเหมือนว่าความต้องการของผู้ประกอบการที่ต้องการเดินหน้าพัฒนาโครงการต่อไปกับความต้องการของภาคประชาชนที่แสดงจุดยืนในการคัดค้านจะไม่มีทางหมุนมาบรรจบพบเจอกันได้แต่นั่นก็ใช่ว่าความขัดแย้งดังกล่าวจะไม่มีทางออกเสียทีเดียว
5 คน ถ้าท่านทำแบบนี้ โดยคว่ำบาตรแน่ไม่สามารถทำประชาพิจารณ์ได้สำเร็จก็ไม่สามารถทำรายงานผลกระทบให้กับคณะกรรมการได้ นะคะที่ท่านทำวันนี้ไม่ถูกต้องแค่ดูสถานที่ก็รู้แล้วเหมือนหนังกลางแปลง
คือเราได้รับเรื่องจาก ชมรมเขาใหญ่ใช่ไหมก็เราก็
หน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูลว่าทำไม กระทรวงอุตสาหกรรมอนุญาตแล้วเงื่อนไขในการอนุญาตเนี่ยในเรื่องผังเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะประกาศเขตอุตสาหกรรมใดๆก็ดีฉะนั้นเนี่ยเอกสารเหล่านี้ บริษัทที่อ้างว่าไม่ได้รับรู้เนี่ยแล้วในความเป็นจริงเนี่ยเขาได้รับรู้จริงหรือไม่ ถ้าเขาไม่รับรู้ ทำไมเขาถึงไม่ได้รับรู้ ถ้าเขารับรู้แล้วเขาไม่ปฏิบัติตามทำไมเขาถึงไม่ปฏิบัติตามทำไมเขาถึงละเมิดสิทธิของประชาชนก็ต้องไล่กันไปทีละประเด็นทีละประเด็น ตอนนี้เรายังไม่ได้ฟันธงสรุปว่า ใครละเมิดสิทธิ์ใครเพียงแต่เรามาสังเกตการณ์ว่า ประชาชนจำนวนมากคัดค้านเราก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะต้อง มีประเด็นปัญหากันอยู่แล้วก็ดูว่าประเด็นปัญหาเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่ามันละเมิดสิทธิ์ ผังเมืองเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจะไปทำในเขตผังเมือง บางอย่างเช่นเรื่องการใช้น้ำเรื่องของมลภาวะ คือขณะนี้เนี่ยถ้าเราดูกระบวนการของภาคประชาชนเนี่ยภาคประชาชนเขาไม่เห็นด้วยมันมีหลายประเด็นที่เขาเห็นว่ามันไม่ชอบธรรมฉะนั้นบริษัทในวันนี้ก็ต้องเอากลับไปพิจารณาว่าไอ้ที่เขา ทำแล้วเขา อย่างสมมติว่ากรณีที่เขาไม่ให้ประชาชนเข้าไปฟังเนี่ยเขา ใครเป็นฝ่ายไม่ถูกต้อง เขามีอำนาจที่จะยับยั้ง คนเข้าไปฟังได้ไหมถ้าเขามีอำนาจเขาต้องบอกมาว่ามีอำนาจ ใดที่ให้เขาทำได้อย่างนั้นถ้าเขาไม่มีอำนาจเนี่ยต่อไปเขาก็ต้องเปิดให้ฟัง เพราะว่าประชาชนเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าหลายครั้งที่มาลงชื่อแล้วก็มารับฟังเนี่ยไปไปมากลายเป็นลงชื่อสนับสนุนแรงต่างเขาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมถ้าเอาชื่อไปใส่อยู่อย่างนั้น ฉะนั้นผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เรารับฟังจากทั้งสองฝ่ายมาฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องกลับไปคิดบริษัทก็ต้องกลับไปคิดว่าถ้าเราจัดประชาพิจารณ์อย่างนี้แล้ว ชาวบ้านเขา ไม่ยอมอย่างนี้จะไปปรับยังไง ฉะนั้นก็ต้องฝ่ายแกนนำทั้งสองฝ่ายก็ต้องคุยกัน ทางฝ่ายบริษัทก็ต้องอาจจะเชิญแกนนำของทางฝ่ายชาวบ้านที่คัดค้านไปคุยกัน แต่ถ้าไม่คุยกันเนี่ยยืนอยู่กันคนละข้างของรั้วแล้วก็ใช้ไมโครโฟนใส่กันเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจกันได้
ครู่อย่าลืมนะครับอย่าให้วันนี้สูญไปและเราก็ภูมิใจว่าเราทำให้เวทีของเขามีไม่ได้
สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในจังหวัดปราจีนบุรีขณะนี้นั้นเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นได้เป็นอย่างดีครับว่าผังเมืองยังไม่ใช่เครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพในการควบคุมทิศทางการพัฒนาอุตสาหกรรมมิให้รุกคืบเข้าไปยังพื้นที่อนุรักษ์และพื้นที่เกษตรกรรมได้ส่วนในอนาคตนั้นเขตประกอบการอุตสาหกรรมเมโทรอินดัสเทรียลพาร์คและเขตประกอบการอุตสาหกรรมอื่นๆที่จะเกิดขึ้นจะยังคงพัฒนาโครงการต่อไปหรือไม่และผังเมืองจะมีผลบังคับใช้ได้อย่างแท้จริงเมื่อไหร่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปครับ